เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ใช่ริเริ่มจากพรรคเพื่อไทยนะครับ มีหัวหน้าพรรคหลายส่วนได้แสดงความไม่สบายใจเรื่องนี้
การที่คุณบอกว่ารอแก้ทั้งฉบับทีเดียวเนี่ยมันแทบไม่ต่างอะไรกับการหลอกให้ประชาชนรอเก้อนะเกมนี้โหดมากโหดมากคือพรรคภูมิใจไทยโหดมากกับพรรคเพื่อไทยสุดท้ายหักกันกลางทางยังไม่ถึงไหนเลย มันก็โดนเทกระทันหันนะคะจริงๆพอบอกว่าโดนเทกระทันหันเนี่ยก็ต้องย้ำอีกครั้งอย่างคุณวราวิทย์พูดนะถูกคนโดนเทจริงๆแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับพรรคประชาชน คนโดนเทจริงๆเนี่ยคือพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเมื่อกี้ถ้าฟังคุณภูมิธรรมพูดเนี่ยก็พูดชัดเจนใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการพูดว่า ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเป็นคนริเริ่ม เป็นพรรคหัวหน้าพรรคในร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่มันก็ไม่เหลือพรรคไหนแล้วนะคะมันก็เหลือพรรคภูมิใจไทยนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดชื่อพรรคออกมานะคะซึ่งก็เข้าใจได้ที่ที่ฉันบอกไปเขาก็มีคดีความมีอะไรอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอภูมิใจไทยเนี่ยเรียกว่าถอยตั้งแต่ยังคือเรียกอะไรดี ยังไม่ได้เกิดการต่อสู้อะไรกันเลยนะคะก็ถอยซะก่อนแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ นอกเหนือจากความผิดหวังของพวกเราว่าอ้าวทุกพรรคก็หาเสียงแก้รัฐธรรมนูญกันแต่ถึงเวลาเนี่ยก็ชัดเจนว่าไม่ได้มีความจริงใจหรือตั้งอกตั้งใจทางการเมืองขนาดนั้นในการจะแก้แล้วก็ สุดท้ายแล้วก็ยอมถอยกันโดยง่ายดายเนี่ยดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ก็สำหรับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นความตึงมากเหมือนกันนะ
ทีนี้ย้อนกลับมาที่พรรคร่วมรัฐบาลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทำไมภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติออกมาประสานเสียงบอกว่าไม่เห็นด้วยมันเป็นเกมอะไรภายในพรรคร่วมรัฐบาล
อันนี้เราจบเรื่องหลักการมาสู่เรื่องท่าทีทางการเมืองแบบ
ครับ
100% เลยนะคะที่พูดต่อไปนี้พูดแล้วเราจะยิ่งช้ำใจเพราะว่าไม่มีประชาชนอยู่ในสมการนี้นะคะดิฉันคิดว่าการมองของดิฉันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วทางภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยได้คุยกันว่าอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องไปถามพวกเขาดูแต่ว่าดิฉันคิดว่า เกมนี้โหดมากโหดมากคือพรรคภูมิใจไทยโหดมากกับพรรคเพื่อไทยนะคะเพราะว่าอะไรอย่าลืมนะคะ สำหรับท่านที่คิดว่าเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องแก้เพื่อให้44 สสพรรคประชาชนรอดซึ่งจริงๆก็ไม่มีใครคิดแบบนั้นนะคะดิฉันก็ยืนยันอีกครั้งว่าต่อให้ท่านแก้กันเสร็จเร็วแค่ไหนมันไม่ทันเคส44 คนนี้หรอกค่ะ
แล้วแก้เพื่อตัวคุณช่อเองด้วยหรือเปล่าถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ไม่เกี่ยว ดิฉันถูกตัดสินไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้มันมีการแก้อะไรกันสำเร็จไม่เกี่ยวกับดิฉันซึ่งถูกตัดสินไปแล้ว
ไม่ย้อนกลับมาทำให้คุณช่อได้รับการ
ไม่ย้อนกลับ ไม่มี
นิรโทษกรรมพ้นความผิดนะ
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยถามว่าจะเป็นคุณถ้าจะเป็นคุณจะเป็นคุณกับใครแต่ดิฉันไม่ได้หมายความว่าเขาแก้เพื่อตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะคือในทางหลักการมันก็ไม่ถูกต้องซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะมีเวลากลับไปพูดเรื่องหลักการก็ได้นะคะแต่ว่า
โอเค
คนที่คอขึ้นเขียงอยู่จริงๆเนี่ยก็คือฝั่งเพื่อไทย พูดให้ระบุชัดเจนก็คือคุณแพทองธารที่มีคดีร้องอยู่เต็มไปหมดนักร้องก็ไปร้องอะไรก็ไม่รู้บ้าบอเต็มไปหมดนะคะทั้งที่มันดูจะมีมูลอยู่บ้างและที่ไม่มีมูลอะไรซะเลยแต่ก็ร้องไว้ก่อนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยย่อมต้องการที่จะแก้เปราะนี้ให้ได้โดยเร็วเพื่อการบริหารงานที่ไร้กังวลนะคะแต่ ซึ่งดิฉันเชื่อว่า เพื่อไทยกับภูมิใจไทยต้องคุยกันแล้วนะคะในฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลต้องคุยกันแล้วแน่นอนก็เหมือนกับที่เพื่อไทยออกมากึ่งตัดพ้อกึ่งแฉนะคะว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มนะมาคุยกัน
ครับ หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคเป็นคนหารือ
หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเป็นพรรคใหญ่นะคะ หารือขึ้นมาก่อนแล้วก็ตกลงร่วมกันสุดท้ายหักกันกลางทางยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยดิฉันคิดว่าทาง พรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเป็นพรรคใหญ่เนี่ยก็คงประเมินแล้วว่าเรื่องนี้กระทบกับเขาน้อยกว่ากระทบกับพรรคเพื่อไทยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีความเสี่ยงในเรื่องนี้มากกว่าอยู่แล้วนะคะส่วนรัฐมนตรีเนี่ยคนที่เขามีปัญหาเขาเอาคนของเขามานั่งแทนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะก็สามารถบริหารจัดการได้แล้วก็ถ้ามีคดีความอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าลืมว่า ถ้าคนเรามีสวอยู่ในมือซึ่งสวตั้งองค์กรอิสระเนี่ยก็โล่งใจไปได้แล้ว 70% ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทหนักจริงๆเนี่ยมันจึงไปตกอยู่ที่พรรคเพื่อไทยที่มีทั้งความเสี่ยงในฐานะนายกรัฐมนตรีไม่มีสวอยู่ในมือไม่ได้มีกลไกที่จะ ไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กรอิสระได้นะคะพูดง่ายๆก็คือ คนที่จะต้องการรอดจากเปราะนี้จริงๆเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยส่วนทางพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเป็นพรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่ายังไงเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเพื่อให้สิ่งนี้เหมือนเป็นขื่อคาคอรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ก็คากันไว้อย่างนี้แหละค่ะ
ภายใต้กติกาแบบนี้
เพราะว่าอะไรคะวันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลดิฉันพูดมาหลายครั้งแล้วนะวันนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลกัน ถามจริงคุณไว้ใจกันได้แค่ไหน คุณมองตากันคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณคือคู่แข่งกันสำหรับพรรคประชาชนเนี่ยเขามีเรียกว่าอะไรดีฐานของเขาเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วประชาชนแบบไหน profile voter แบบไหนที่จะเลือกพวกเขาใช่ไหมคะ พรรคประชาชนวันนี้เนี่ยชัดเจน เขาแค่ต้องการไปให้ได้เกินครึ่งซึ่งมันก็เป็นความยากลำบากของเขานั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้พูดกันในวันนี้นะคะแต่ในสมรภูมิเลือกตั้ง 70 เนี่ยพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยแข่งกันในกลไกกลวิธีในการชนะเลือกตั้งแบบเดียวกันนะคะ ซึ่งคนละเรื่องกับประชาชนคนละเกมกันเขาจะแข่งในสนามที่เขามีอาวุธแบบเดียวกันแย่งชิงคนกลุ่มเดียวกันเพราะฉะนั้นวิธีอะไรล่ะที่เวลาแข่งกันแล้วคุณจะทำให้คู่แข่งเสียเปรียบที่สุด คุณเป็นรัฐบาลด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหม แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งออกผลงานไม่ได้แต่ว่ากระทรวงของคุณออกผลงานได้ล่ะ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะให้ดิฉันมองนะดิฉันคิดว่าอันนี้โหด
เกมโหดแต่จริงๆถ้าสมมติมันได้รับผลกระทบที่ตัวนายกรัฐมนตรี พรรคร่วมก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะก็เหมือนเคสนายกเศรษฐาไงก็ต้องตั้งรัฐบาลกันใหม่ต้องมาวุ่นวายหารัฐมนตรีกันใหม่
ไม่จริง อ่ะ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง ทุกครั้งที่มีการตั้งรัฐบาลใหม่เนี่ย คนที่มีอำนาจต่อรองก็คือพรรคร่วมรัฐบาลถูกไหมคะว่าจะร่วมหรือจะไม่ร่วมต่อทุกครั้งที่มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่คือโอกาสที่ได้ต่อรองใหม่อีกครั้งและมักจะได้เพิ่มเพราะว่าแกนนำพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยก็จะต้องอยากเป็นรัฐบาลต่อก็ต้องยอมพรรคร่วมถูกไหมคะ ดิฉันถามจริงมีใครในประเทศนี้มั่งที่คิดว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย พรรคภูมิใจไทยเสียเปรียบตอนตั้งรัฐบาลใหม่เป็นคุณแพทองธาร ไม่มีนะคะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่า
เพราะเขารู้ว่าเพื่อไทยไม่สามารถข้ามไปจับกับประชาชนได้แน่ๆแม้ว่าจะไม่มีสว
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
มาโหวตนายกแล้วก็ตาม
ซึ่งไม่ต้องอธิบายใช่ไหมคะเพราะอะไรใช่ไหมคะมันก็ชัดเจนในทีอยู่แล้วหลายคนก็จริงๆซึ่งประชาชนก็เข้าใจกันอยู่แล้วไม่ได้มีใครเรียกร้องแล้วว่าให้เพื่อไทยไปจับกับพรรคประชาชนใช่ไหมคะ